กรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดงานงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 18 ประจำปี 2566 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 ที่ทรงสืบสานและทรงให้ความสำคัญกับผ้าไหมไทย พร้อมผลักดันมาตรฐานไหมไทย มุ่งสร้างชื่อเสียง สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยทางนายประกอบ เผ่าพงศ์ อธิบดีกรมหม่อนไหมกล่าวว่า งานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยในครั้งนี้ จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ไหมไทยล้ำค่า สายใยแห่งภูมิปัญญาพัฒนาสู่สากล ทั้งนี้กรมหม่อนไหมมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาไหมไทยตามความต้องการของตลาด ทั้งภายในประเทศและในระดับสากล โดยไฮไลท์สำคัญ คือนิทรรศการการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ รวมทั้งยังประชาสัมพันธ์การสวมใส่ผ้าไหมไทยให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอีกด้วย ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมและเลือกสินค้าได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 3 กันยายน 2566 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ฮ. 6-7 Impact เมืองทองธานีค่ะ
จัดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 18 ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมา 18 ครั้งด้วยปณิธานของสมเด็จพระพันปีท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง อาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ มีอาชีพที่ยั่งยืน รวมไปถึง ในการจัดงานเนี่ยต้องถือว่าเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ให้กับ สมเด็จพระพันปีด้วย ประกอบกับในการจัดงาน จะมีพวกเกษตรกร ที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ย เข้ามาร่วมกิจกรรม เราถือว่า เวทีนี้เป็น เวทีที่เกษตรกรได้มีโอกาสนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ด้านหม่อนและไหมเนี่ย มาให้กับผู้บริโภคในเมือง เราถือว่าสถานที่นี้เป็นจุดสำคัญที่ คนในเมืองคนในกรุงเทพหรือใกล้เคียงปริมณฑลเนี่ยมา เยี่ยมชมและจัดซื้อสินค้าได้ไม่ยาก รวมไปถึงว่า ผู้ประกอบการที่มี การทำผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องโดยใช้เส้นไหมจากเกษตรกร เพราะว่า ถ้าเราไม่ ช่วยสนับสนุน ให้มีตลาดรองรับหรือจัด งานเพื่อให้มีการแสดงสินค้านำเสนอสินค้าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ จะไม่รู้ที่มาที่ไปว่า ผ้าไหมสักหนึ่งผืนเนี่ย มันเกิดจาก การที่เกษตรกร ที่ทำการ ปลูกหม่อนและก็เลี้ยงไหม ก็จะต่อเนื่องกันไป เมื่อเกษตรกรเลี้ยงไหมได้ก็ไปสาวเส้น เส้นไหมตอนนี้มีราคาสูงมากนะครับ เพราะว่า ผลกระทบเรื่องความแล้ง น้ำมีน้อยนะครับ พื้นที่ที่ เลี้ยงไหมส่วนใหญ่อยู่ในโซนภาคอีสาน กับภาคเหนือนะครับพอมี ความแห้งแล้งเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดผลกระทบต่อใบหม่อนที่จะนำไปเป็น อาหารสำหรับเลี้ยงไหมนะครับ อย่างตรงนี้ก็ถือว่า ถึงแม้จะเป็น ปลายปีชนิดหนึ่ง แต่ว่าด้วยในเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคม เราจัดงานเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันปีด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่ประชาชนทั่วไปรวมไปถึงเกษตรกรและผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับหม่อนไหมเนี่ย ให้ความสำคัญถือเป็นงานประจำปีที่กรม ได้จัดอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ สร้างความเชื่อมั่นให้กับ กลุ่ม ผู้ที่ใช้ผ้าไหมหรือเรียกง่ายว่าผู้บริโภคในเมืองเนี่ย ได้รับรู้รับ เห็นในส่วนที่มาจับจ่ายใช้สอยพูดง่ายผ้าไหมในวันนี้ มันเป็นส่วนที่การันตีได้ว่า กรมหม่อนไหมจัดเนี่ย เป็นผ้าไหมไทยแท้ ผ้าไหมไทยแท้มันดูได้จากอะไร ซึ่งเราก็ มีเส้นไหมจากที่อื่น เรามองว่าการรับรอง คุณภาพ ของผ้าไหมเนี่ยหรือผลิตภัณฑ์เนี่ยเราใช้ตรานกยูงพระราชทาน แต่วันนี้เราก็จะเห็นว่าที่มาของตรานกยูงพระราชทานเนี่ยโดย สมเด็จพระพันปีเนี่ยท่านได้พระราชทานไว้ เพื่อให้เป็น ส่วนที่การันตีได้เห็นว่า ผ้าไหมทุกผืนที่มีการรับรองคุณภาพด้วยตรานกยูงเนี่ย มีคุณภาพที่ดี แล้วก็มีความสวยงาม มีมาตรฐาน แล้วก็ผลิตจาก เส้นไหมที่ได้จากเกษตรกรที่ผลิตในประเทศครับ วัตถุประสงค์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องการ เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระพันปี เพื่อสืบสานปณิธานของพระองค์ท่านว่า งานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยเนี่ย เป็นงานที่แสดงให้เห็น ถึง พระราชปณิธานที่ มองถึงความสำคัญของ เกษตรกรผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับหม่อนไหมเนี่ย จะได้มีช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ เราก็ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญที่เราจะได้ระลึกถึง พระคุณท่าน ที่ท่านได้ให้การ อนุเคราะห์ดูแลกลุ่มคนที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมครับ กิจกรรมจริงๆก็อยากให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้นะว่าวันนี้มีกิจกรรมมากมายนะครับ เราถือว่า จุดสำคัญที่อยากให้ประชาชนทั่วไปรับรู้นั่นคือเรื่องของ ที่มาของ เส้นทางสายไหมเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึง ใน การเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปี มีส่วนที่สำคัญมี ความเป็นมาว่ากรมหม่อนไหม ได้เกิดขึ้นได้อย่างไร โดยเฉพาะพระราชปณิธานที่ท่านได้ อนุเคราะห์ให้ มีการจัดตั้งกรมหม่อนไหมเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะได้รับรู้รับเห็นประวัติเบื้องต้น ซึ่งเดิมเกิดจาก กรมช่างไหมอย่างเงี้ยนะครับซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น ก็จะได้เห็นได้รู้ข้อมูลในวันนี้นะครับ รวมไปถึงนิทรรศการอีกหลายด้าน ซึ่งผมมองว่าทำยังไงให้นิทรรศการในวันนี้ เป็นนิทรรศการที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาชาวบ้าน เห็นเป็น เหมือนเป็นนิทรรศการมีชีวิต เพราะว่าเราอาจจะเห็นนิทรรศการที่เป็นบอร์ดเป็นข้อมูลเป็น เอกสารเยอะแยะ แต่วันนี้เรามองว่า ถ้ามี การจัดนิทรรศการในรูปแบบที่เห็นภาพแล้วเข้าใจได้นะครับ เช่น เรื่องของต้นน้ำ เราก็จะเห็นเป็นการปลูกหม่อนเป็นแปลง ที่เราทำอยู่ในพื้นที่จริงๆนะครับ ก็นำต้นหม่อนขนาดใหญ่ๆมาให้ท่านดู ต้นหม่อน ไม่รู้ว่าหลายท่านจะเคยเห็นหรือเปล่า แต่ผมมองว่าต้นหม่อนที่อายุเกิน10 ปีเนี่ยก็ต้นสูงใหญ่เหมือนต้นไม้ยืนต้นอื่นนะครับ ก็จะเห็นในงานนี้นะครับ กระบวนการ เลี้ยงไหมนะครับ เราก็จะรู้จะเห็นว่าไหมต่างๆมี กี่พันสายพันธุ์อะไรบ้างที่มีความเหมาะสม ที่เลี้ยงอยู่ในประเทศไทย แล้วมีคุณภาพอย่างไร เราก็จะมีการอนุรักษ์นะครับ คือถ่ายทอด เรื่องการเลี้ยงไหมของเกษตรกร รวมไปถึงการพัฒนาในการใช้ระบบการเลี้ยงแบบ ทันสมัยขึ้น เช่นระบบรางเลื่อนนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรได้มากขึ้น และรวมไปถึงงานวิจัยทั้งหลายที่มีเราก็เอามาแสดงในงานนี้ด้วย และในเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการจัดประกวดทั้งเส้นไหมและผ้าไหมรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ ก็ผลการประกวดที่ท่านจะเห็นผ้าได้รับรางวัล ที่ 1 2 3 ที่ สวยงามมากนะครับ ราคาท่านต้องมาดูเองว่า ราคาจับต้องได้นะครับ แล้วก็ดูเทคนิคการทอดูผ้าแต่ละประเภทเนี่ย เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่อยากให้ ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเยี่ยมชมดูว่า พระไหมไทย เลอค่าจริงๆนะครับ ยัง ได้เห็นเรื่องของ ชีวิตประจำวันที่เราใช้เกี่ยวกับเรื่องไหม เราก็จะจัดเป็นห้อง เหมือน พาห้องของ คอนโดหนึ่งห้องว่า สตูดิโอคอนโดมิเนียมเนี่ยใช้อะไรบ้างตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้ามาเกี่ยวกับเรื่องไหมจนถึง เข้านอนตอนค่ำเนี่ยนะครับ หลายๆอย่าง นะครับ อีกส่วนที่สำคัญนะครับ เราก็มีการแสดง บูรณาการกับ ประเทศจีน ประเทศอินเดีย ซึ่งมีต่างประเทศมาจัดนิทรรศการให้เราได้เห็นเส้นทางของ ไหมเนี่ยไม่ใช่มีแต่ประเทศไทยอย่างเดียว มีประเทศอื่นอีกหลายประเทศนะครับ เราก็จะได้รับรู้ข้อมูล ความรู้หลากหลายนะครับโอ้ มีกิจกรรมหลังจาก พิธีเปิดไปแล้วเนี่ยวันต่อๆไปวันที่ 1 2 3เนี่ย ก็ยังมีเรื่องของการเดินแบบของ ผมได้มีโอกาสได้ ทำงานร่วมกับคนไทยใน ต่างประเทศนะครับมี 19 ประเทศ ซึ่งเราได้ตั้งเป็น ทูตอัตลักษณ์ไหมไทยที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องผ้าไหมไทยในต่างประเทศเนี่ยวันนี้ก็จะมี มา ร่วมเดินแบบแล้วก็ ผ้าไหมที่สวยที่เขาได้สะสมไว้เนี่ยก็ได้ออกมาโชว์ได้เห็นว่าโอ้ ตั้งแต่มีการพัฒนาตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผ้าไหมเราไปไกลถึงขนาดไหนนะครับ ในส่วนที่ งานสาธิตต่างๆ ก็จะมีการสาธิตไม่ว่าจะ ดูแลเรื่องการใช้ผ้าไหมวิธีการซักผ้าไหมต่างๆ ก็จะเห็นในงานนี้นะครับและที่สำคัญเราจัดบูธร้านค้ากว่า 200 ล้านนะครับ ซึ่งผมเชื่อได้ว่าแต่ละร้านมาแต่ละจังหวัดเนี่ยเราได้คัดสรร กลุ่ม เกษตรกรหรือผู้ประกอบการที่มีคุณภาพรวมมาถึงผ้าไหมเราก็ได้กำชับในเรื่องของการจำหน่ายการกำหนดราคาที่ ผู้ ประชาชนเนี่ยทั่วไปผู้บริโภคทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ในราคาที่เป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า มีร้านค้ากว่า200ร้านค้าเนี่ยถือว่าผ้าไหมเนี่ย มีจำนวนเยอะมากแต่ละร้านนะครับก็อยากให้ประชาชน ได้เข้ามา เยี่ยมชมรับซื้อ สินค้า ผ้าไหมของไทยแท้ๆครับ ก็ ต้องเดินทางมาแน่ๆที่อิมแพคเมืองทองธานีในฮอที่ 6 ที่ 7 ในวันที่ 31 สิงหาคมถึงวันที่ 3 กันยายน นะครับแล้วท่านเดินเข้ามาผ่านประตูซุ้มมาเนี่ย ท่านก็จะเห็นความแปลกใหม่ในการจัดนิทรรศการ การจัดร้านรวมไปถึงผ้าไหมที่ ทั้งเกษตรกรผู้ทอผ้าอะไรต่างๆเนี่ยได้สะสมไว้ก่อนที่จะ นำมาในงานเนี้ย บางชนิดเนี่ยใช้เวลาเป็นปีนะครับผมก็เดินไปดูมาเมื่อสักครู่นี้ ราคาก็ น่าจะ <laughs> ขึ้นหลักแสนอยู่นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับท่าน ประชาชนทุกๆท่านครับผู้บริโภค ทุกๆท่านที่ต้องการชื่นชม หรือต้องการ ซื้อสินค้า เรื่องเกี่ยวกับหม่อนไหมทั้งหลายเนี่ยก็ ขอเชิญที่ Impact เมืองทองธานีในวันที่ 31 สิงหาถึงวันที่ 3 กันยายนครับทุกๆวัน เวลา ตั้งแต่ เช้า 9 โมงเป็นต้นไปจนถึง 2 ทุ่มนะครับก็ เชิญทุกท่านครับ
Meta8News ครบสดทุกข่าว